พบกับนักเตะหมดสัญญาย้ายตัวฟรี Free Agent เอฟ เอ Class พร้อมให้คุณได้สัมผัสแล้วตอนนี้ เฉพาะที่ FIFA Online สี่ มันได้ทั้ง พี ซี และ mobile โหลดมาเล่นกันเลยทุกคน Go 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 สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ สามสิบ เดือน หก ปี สองห้าหกห้า เมื่อวานนี้ panic กันเต็มเลยนะฮะ รวมถึงผมด้วย ตอนที่ น้าโรเมโร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกจะมีข่าวระเบิด inbox นี่ก็แทบระเบิดตามนะฮะ <laughs> เดี๋ยววันนี้มาสรุปข่าวกันเลยดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อคืนที่ผ่านมา สวัสดีแฟนช่อง เอ้าพูดไปแล้วนี่หว่าก่อนรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารในคลิปนี้ขอคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการกดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปโต้รุ่ง สามารถคอมเมนต์พูดคุย ด้านล่างนี้เหมือนเช่นเดิมนะครับว่าท่านคิดเห็นประการใดกับข่าวในคลิปนี้ เริ่มกันที่เมื่อคืนนี้นะครับ ตะกี้นี้เกริ่นนำไว้ อิตานาโรเมโร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักข่าวที่เรียกได้ว่า top form ที่สุดของตลาดซื้อขายนักเตะ รอบนี้ซัมเมอร์นี้ เรนข่าวนะฮะว่า <laughs> ผมไปได้ข่าวหนึ่งมาสดๆร้อนๆเลย แต่ผมขอตรวจสอบมันก่อน ข่าวนี้เนี่ยมันเป็นความลับมาก และไม่มีใครรู้มาก่อน มันเป็นเหมือนดังระเบิด ผมจึงจำเป็นต้องได้รับการอนุมัติตรวจสอบจากพวกเขาก่อน จึงจะสามารถเผยแพร่หรือว่าพูดออกไปได้ รายงานข่าวด่วนนะฮะจากนักข่าวสู้ชีวิตโรเมโร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แล้วเด็กผีนี่ก็แพนิคกันเต็มเลยนะฮะ ผมก็ตกใจนะ เฮ้ย แม่งจะมีอะไรวะ ผ้าป่าล่มหรือเปล่า ตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้แม่งเถื่อน คุณดูอย่างดิวเอ็มบัปเป้สิ ยังไงแม่งก็ไปมาดริดอยู่แล้ว สรุปแม่งคดีพลิก <laughs> ณ ตอนนั้นนะครับ ชาวเน็ตก็คาดเดา ไปต่างๆนานานะฮะ ว่าเฮ้ย เป็นดิวเฟรงกี้เดยองล่มหรือเปล่า หรือเป็นเมสซี่กับบาซ่า หรือเป็นเนย์มาร์ หรือว่าเป็นราฟินญา เปิดเผยที่หลังนะครับว่าไอ้ข่าวระเบิดที่บอกมาเนี่ย คือการที่บาร์เซโลนาจะพยายามไป hijack เชลซีในดีลของราฟินญา และเมื่อเด็กผีนะครับ รู้ความจริงว่าโอเค แม่งไม่ใช่เรื่องเดยองว่ะ ไม่เกี่ยวกับเรา คลิปนี้จะตลกเยอะหน่อยนะฮะ คือไม่ใช่อะไรผมอัดอั้นมาก คือทีหลังเนี่ยถ้าเกิดมึงไม่แน่ใจมึงอย่าเพิ่งพูด คือบางคนเนี่ยเด็กผีบางคนมึงไม่คิดบ้างหรือว่าเขาต้องพบเจอกับอะไรบ้าง เอาไม่ต้องคนทำงานนะคนเรียนหนังสืออะเออจะทั้งโรงเรียนมหาลัยนะฮะ มีใครเป็นเด็กช่างไหม หรือจะไปที่ออฟฟิศ คือพวกกูเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันมา รอเดยองกันมาเป็นเดือนแล้ว รอดีลแรกกันมาเป็นเดือน เดี๋ยวก็เข้าโซเชียลกันไม่ได้อีก โดนล้อแม่งจะไม่มีที่ยืนอยู่แล้ว พวกเพื่อนแม่งก็ถามจังเลยไหนเดยองมึงวะ จะเป็นแบบนูนเยสหรือเปล่า แม่งชีวิตพวกกูเป็นเดยองแล้ว ก็ตามนั้นนะครับ สรุปแล้วนะฮะ เป็นดีลที่บาร์เซโลนาจะไปปาดหน้าเชลซี เรื่องของราฟินญานั่นเอง ในเมื่อเคลียร์ว่าระเบิดไม่ได้อยู่ที่ฝั่งแมนเชสเตอร์แล้ว แต่ไปลงทางฝั่งลอนดอนแทน โซเชียลนะครับ ทางฝั่งของลอนดอนเนี่ยต่างประเทศลุกเป็นไฟเลย เริ่มจากเชลซีไปปาดอาร์เซนอล แล้วก็บาร์ซ่ามาปาดเชลซี ตลาดซัมเมอร์นี่แม่งปาดกันไปปาดกันมา ณ ตอนนี้นะครับ บาร์เซโลนาถือว่าเป็นตัวเลือกที่มีความใกล้เคียงนะฮะ ที่จะสามารถปิดดีลคว้าตัวราฟินญามาร่วมทีมได้นะครับ บาร์เซโลนานี่กลับเข้าสู่การแข่งขันและ และเดโก้นะครับ เอเย่นต์ส่วนตัวก็มีความต้องการอยากจะพาตัวนักเตะ มาเล่นในถิ่นคัมป์นูเช่นเดียวกัน นี่ไปโผล่ที่ รู้สึกจะเป็นสำนักงานออฟฟิศนะ มีพงมีภาพหลุดมาด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ บาร์เซโลนายังคงเสียเปรียบเหมือนกัน หากว่าจะไปสู้ค่าตัวแข่งกับเชลซี หรือแม้กระทั่งอาร์เซนอล บาร์เซโลนานะครับจะพยายามสุดความสามารถในการคว้าตัวราฟินญามาร่วมทีม และมีโอกาสมีความเป็นไปได้ นาโรเมโล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าดีลขาออกของเฟรงกี้เดยอง มันส่งผลกระทบเหมือนกันนะ ในเชิงบวกกับทางบาร์เซโลนา แต่เขาไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้ มันอาจจะมีผลกระทบต่อดีลนะ แต่ให้นึกภาพที่เมาคอม ซึ่งบาร์เซโลนาเคยไปปาดหน้ามาจากโรม่าได้ อาจจะเป็นกรณีเคสตัวอย่างคล้ายๆกัน เอาจริงๆนะครับ สิ่งที่แกพูดเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักก็ได้นะ พอแกเคยยอมรับออกมาตามตรงว่า ไอตอนที่แกพูดว่าเดยองมีโอกาสย้ายไปร่วมทีมแมนยู เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันส่งผลกระทบในการเดินดีลอย่างมาก แต่คือมันทำให้คนรู้จักไง อย่างน้อยๆเนี่ยแฟนบอลชาวไทยที่ติดตามข่าวตลาดซื้อขายนักเตะ ช่องกูเนี่ยรู้จักมึงเกือบทุกคนแล้ว <laughs> โรมาโน่นะครับบอกว่าณตอนนี้เชลซี กำลังรอนะ ฟังคำตอบจากทางราฟินญา เดโก้นะครับแหมแสบมากนะ จะเข้าพูดคุยโดยตรงครับกับเชลซีก็คือในวันนี้นะ ข่าวมันมาเมื่อคืนนี้เขาเลยเขียนว่าวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นั่นแหละการเจรจาดำเนินการต่อไปอยู่ เชลซีนะครับตกลงค่าตัวกับทางลีดได้แล้วที่หกสิบล้านปอนด์โดยทางบาร์เซโลนากับอาร์เซนอลจะพยายามนะครับไม่ยอมแพ้ถึงที่สุดเพื่อพลิกเกมให้จงได้ มีการเปิดเผยว่าบาร์เซโลนาตกลงเงื่อนไขส่วนตัวตั้งแต่สี่เดือนที่แล้วนู่นในดีลของราฟินยาแมตต์ลอนะฮะสายตรงเชลซีนะครับ เรนข่าวบอกว่าเชลซีได้บรรลุเงื่อนไขส่วนตัวก็เป็นส่วนใหญ่กับทางราฟินยาแล้ว สัญญานะครับมูลค่าราว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ น่าเป็นตัวเลขค่าเหนื่อย อย่างไรก็ตามเอเย่นอย่างเดโก้ไปโผล่ที่บาร์เซโลนาในวันพุธเพื่อเป็นการเช็คครั้งสุดท้ายว่าบาร์เซโลนาสามารถยื่นข้อเสนอได้ดี เท่าเทียมกับทางสิงโตน้ำเงินครามหรือไม่นั่นเอง มาตอนนี้นะครับ โอ้โห ไม่รู้จะออกหน้าไหนแล้ว ตามมาได้ต่อฮะในคลิปวันพรุ่งนี้ ท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นครบรอบนะฮะสิบเอ็ดปีที่ดาบิดเดเคอาย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จากนายทวารที่ณตอนนั้นนะตอนที่ย้ายมา ถูกตั้งคำถามว่าจะดีพอกับการเป็นตัวแทนของเอ็ดวินฟันเดอร์ซาไหม จนถึงณตอนนี้พิสูจน์ตัวเองมาหมดแล้วนะครับ อยู่ในชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งล่าสุดของสโมสร ลงเล่นไปทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เกมอาจจะมีช่วงที่ขาลงไปบ้าง มีช่วงงอแงบ้างนะมีข่าวกับเรอัลมาดริดอยากได้ค่าเหนื่อยที่มันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีช่วงที่แบกบรรลัยโอ้โหองลงเลย ซีซั่นที่แล้วนะครับแหม ถ้าเกิดไม่ได้ เด เค อาร์ นี่แมนยูน่าจะล่วง ถ้าเกิดไม่มี เด เค อาร์ กับโรนัลโดน่าจะล่วงไปกลางตาราง คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรนะครับสี่ครั้งด้วยกัน แล้วก็รางวัลถุงมือทองคำของพรีเมียร์ลีกหนึ่งครั้ง เป็นเครื่องการันตีนะ ผลงานส่วนตัวนี้ยอดเยี่ยมมากเป็นเดอะแบกของแมนยูผ่านช่วงทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งเศร้าทั้งปวดตับทั้ง happy ending มากับทีม ครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะดาบิดเดเคอาร์ผมจะพูดเยอะหน่อยนะถึง เด เค อาร์ นะครับเป็นผู้รักษาประตูที่ผูกพันอย่างมากข่าวต่อไปจากซามูลลักเฮิร์ตนะครับผู้สื่อข่าว tier ห้าจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว ถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคว้าตัวไทเรลมาลาเซีย มาร่วมทีมได้สำเร็จมีแนวโน้มสูงนะที่อัลวาโรเฟร์นันเดสแบ็กซ้ายนะครับดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี จะถูกส่งไปยืมตัวในซีซั่นหน้า ก็มีข่าวเชื่อมโยงว่าสโมสรจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพให้ความสนใจอยู่ เจ้าตัวนะครับอยากได้ประสบการณ์อยากได้โอกาสในการลงสนามเยอะๆ ถ้าเกิดอยู่แมนยูต่อเนี่ยมีโอกาสนั่งดองสูง มีการเปิดเผยจาก วี แอล เอ็น แอล สื่อ tier สองนะครับว่าไทเรลมาลาเซียใกล้แล้วนะที่จะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหลือเพียงแค่รายละเอียดเล็กน้อยเพียงเท่านั้น แล้วก็มีข่าวจากทางฝั่งฝรั่งเศสนะครับรู้สึกว่าจะเป็นเลกิฟนะ บอกว่ามาลาเซียนะครับบอกปัด โอลิมปิกลียงไปแล้ว แล้วก็เลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เฮ้ยมาน้องมามามาจอยกัน ของจริงอ่ะมันต้องกล้าพิสูจน์ตัวเอง ยังไงซะ ถ้าเองเก่งจริงเนี่ยเองแย่งตำแหน่งโรเบโตชอลอได้อยู่แล้ว ข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับหลังจากที่แมนยูติดต่อไปหาแฟรงค์อาร์เนเซน ผู้อำนวยการสโมสรเฟนูดเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อขอซื้อตัวไทเรลมาลาเซีย อาร์เนเซนเนี่ยโอ้โห ดีใจมากเลยนะ กระโดดโลดเต้นเลยเออระวังเจ็บเข่านะนะ เนื่องจากสโมสรนะครับต้องการเงินเพื่อมาช่วยเรื่องของ สภาวะทางด้านการเงินก่อนสิ้นเดือนนี้คือการที่แมนยูติดต่อไปเนี่ยจะสามารถทำให้สโมสรได้เงินค่าตัวของมาลาเซีย มากขึ้นกว่าเดิม เอริกเทนฮากชื่นชอบมาลาเซียเป็นอย่างมากหลังจากที่เคยเห็นนักเตะคนนี้หยุดยั้งแล้วก็ปราบแอนโทนีได้อย่างอยู่หมัด ในช่วงที่อาแจกเตะกับเฟนูดนะครับในเอเรวิซี่ลีกนั่นเองณตอนนี้ดีลถือว่าเจรจาคืบหน้าไปอย่างมากตัวนักเตะจะได้รับเงินค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นพอสมควร เมื่อเทียบกับที่รับอยู่ปัจจุบันนะครับ รับอยู่ปัจจุบันนะ หนึ่งหมื่นสามพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ก่อนหักภาษี และก่อนการมาถึงของมาลาเซีย ลุคชอจะยังคงเป็นตัวเลือกแรกนะในตำแหน่งแบ็กซ้ายของแมนยูอยู่ ก็อยู่ที่ว่ามาลาเซียจะสามารถแย่งตำแหน่งชอได้หรือไม่ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตสถานการณ์ของเจ้าหนูไทเรลมาลาเซียหลังจากที่แมนยูไป hijack มาจากโอลิมปิกลียง แล้วตอนนี้กระแสทิศทางข่าวเข้าข้างนะฮะเข้าทางแมนยูหมดแล้ว มันจะกระทบกับอเล็กเตเลสและเบรนดอนวิลเลียมทั้งคู่เนี่ยอยู่ในสถานะรอรับฟังข้อเสนอจากทีมอื่น ไม่ว่าจะเป็นการยืมตัวหรือว่าซื้อขาด ถ้าเกิดน่าสนใจแมนยูพร้อมปล่อยทันที ข่าวจากโรมาโน่นะครับ ใกล้อีกแล้ว <laughs> โรมาโน่นะครับบอกว่าณตอนนี้ ทางฝั่งแมนยูกับบาร์เซโลนาต่างตกลงเห็นชอบ เรื่องค่าตัวนะครับ ตกลงก็ได้แล้วที่ แปดสิบห้า ล้านยูโร มันจะมีอัปเดตมีการเปิดเผยเรื่องของโบนัส add-on นะ โรมาโน่บอกว่าอยู่ที่ตัวเลข ยี่สิบ ล้านยูโร แล้วก็เงินค่าตัวเบื้องต้นที่แมนยูต้องจ่ายคือ หกสิบห้า ล้านยูโร สรุปนะครับถ้าเกิดยึดจากโรมาโน่คือเงินต้น หกสิบห้า ล้านยูโร add-on ยี่สิบ ล้านยูโร ก็คงจะเป็น add-on ส่วนในโบนัสที่ แมนยูน่าจะการันตีว่าบาร์เซโลนาจะสามารถได้เงินเร็วที่สุดนะ ยกตัวอย่างเช่นอ่า add-on เงื่อนไข เดยองลงสนามครบ ยี่สิบ นัด สามสิบ นัด อะไรพวกเนี้ย ก็มีโอกาสที่บาร์เซโลนาจะได้เงินตามที่ตกลงเอาไว้เร็วที่สุด นาเจมี่แจ็คสันครับจากเดอะการ์เดียน tier สาม บาร์เซโลนาตอบตกลงรับข้อเสนอในการซื้อเฟรงกี้เดยอง แปดสิบห้า ล้านยูโร ออปชั่นต่างๆ รวมกันเป็นแพ็กเกจ แปดสิบห้า ล้านยูโร อันนี้จะตรงกับโรมาโน่ ตามที่บาร์เซโลนาต้องการ อยู่ในขั้นตอนการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัว เหมือนอ่านข่าววนไปวนมาเลยวะ <laughs> คือเราก็พยายามเอามาจากนักข่าวหลายๆคน เพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นว่า เออ มันรายงานข่าวตรงกันนะ ส่วนเรื่องของจุดยืนในการย้ายทีมนะแหม เฟรงกี้เดยองตอนนี้ open แล้วเปิดกว้างจริงๆแล้วไอ้ข่าวเนี่ย ผมน่าจะเป็นหนึ่งในช่องที่ ทำข่าวแล้วก็นำเสนอเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับ จริงๆแล้วว่าไอ้เรื่องที่ว่าเดยองพร้อมย้ายมาแมนยูคือเรานำเสนอไป นานแล้วนะท่านผู้ชม ตั้งแต่วิดเวลนู่นเลย แล้วก็โดนนักข่าวสเปนสวนว่าไม่จริง เดยองยังไม่ได้ตอบตกลงย้ายแมนยู แล้วก็มีเจมส์ดักเกอร์อ่ะ tier หนึ่งสายแมนยูที่ก็มาช่วย confirm วิดเวลอีกทีนึงว่าเดยองเนี่ยเขาเปิดกว้างแล้ว ณตอนนั้นนะครับอ่ะคนก็ยังเฮ้ยจริงหรือเปล่า ผมเองก็ยังแบบเฮ้ย ยังไงดีวะสายอังกฤษรายงานไม่ตรงกับสายสเปนเลย โอเคเข้าใจอยู่ว่าสายอังกฤษเนี่ยเอียงทางฝั่งแมนยูสายสเปนก็ต้องเอียงทางฝั่งบาร์ซ่าและนี่แม่งเป็นดีลใหญ่ด้วย จนกระทั่งคนกลางอย่างไมค์เวอร์ไวนะครับ ที่เป็นผู้สืบข่าว น่าเชื่อถือนะสูงสุดของเนเธอร์แลนด์ มาช่วยกันยันอีกรอบหนึ่งว่าแมนยูไม่มีทาง ที่จะยื่นข้อเสนอไปยื่น bid ไปหาบาร์ซ่าถ้าเกิดสุดท้ายตัวนักเตะเขาไม่ตอบรับอยากย้ายมาเจมี่แจ็คสันนะครับบอกว่าเปลี่ยนจุดยืนเรื่องการย้ายทีมแล้วเปิดกว้าง จากเดิมที่เคยลังเล เพราะว่าไม่ได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล่าสุดเปิดกว้างนะในการย้ายไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะอยากร่วมงานกับเอริกเทนฮากอีกครั้งหนึ่งนั่นเองพอลเฮิร์ตผู้สื่อข่าว tier หนึ่งนะครับจากเดอะไทม์หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดการปิดดีลไทเรลมาลาเซียและเฟรงกี้เดยอง นักเตะคนต่อไป ที่จะเดินหน้าซื้อตัวแบบเต็มกำลังเลยคือลิซานโดมาติเนสไม่ใช่แอนโทนีนะ นี่เขาเปลี่ยนแล้วนะครับเป็นลิซานโดมาติเนสหลายๆคนก็สงสัยว่าทำไม ถึงเปลี่ยนลำดับความสำคัญเป็นลิซานโดมาติเนสล่ะก็ในเมื่อก่อนหน้านี้บอกว่าจะไปทำดีลแอนโทนี ผมวิเคราะห์ไว้ให้สามเหตุผลนะครับคือหนึ่งค่าตัวของแอนโทนีเนี่ยมันสูงมากเกินไปผมไม่เห็นด้วยนะ กับการไปซื้อแอนโทนีมา ที่มีราคาค่าตัว เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์มันแพงเกิน ใครเห็นด้วยกับผมนะกดสองมา คือมันแพงเกินนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านปอนด์มันต้องได้แบบนักเตะดีกรีติดทีมยอดเยี่ยมของโลกนู่นขั้นต่ำอ่ะ แต่นี่แอนโทนี โอเคเป็นนักเตะดาวรุ่งนะฮะ ที่มี potential สูงดีกรีทีมชาติบราซิลแต่ยังไม่ได้พิสูจน์อะไรขนาดนั้น ข้อสองแอนโทนีล่าสุดมีอาการบาดเจ็บนะครับ มีอาการบาดเจ็บ ก็จะกลับมาก็นู่นนะน่าเป็นช่วงต้นเดือนสิงหาคมเท่ากับว่า จะได้ย้ายหรือว่าไม่ได้ย้ายแอนโทนีจะไม่มีส่วนร่วม ในการลงซ้อมหรือว่า ลงเกมอุ่นเครื่องในช่วง pre-season อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นดีลนี้ไม่มีความจำเป็นที่แมนยูต้องรีบไปเดินดีลต่อให้สุดท้ายโอเคเจ็ดสิบล้านปอนด์แปดสิบล้านปอนด์ก็อยากได้อยู่ดีแต่ในเมื่อตัวนักเตะเจ็บแล้วจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการซ้อมหรือว่าในการลงเล่นอุ่นเครื่อง pre-season เนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องรีบไปซื้อ น่าจะมีเวลาให้แมนยูได้ทำการเจรจาต่อรองได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ข้อสามนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทีเด็ดนะฮะ หลังจากที่จอห์นเมอร์เทอร์ทำการ hijack โอลิมปิกลียง ในดีลของมาลาเซียที่แมนยูสามารถ hijack ได้ก็เนื่องจากอาโอเคเอเย่นเป็นคนเดียวกันกับเฟรงกี้เดยองแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือแมนยูเนี่ยรู้ตัวเลขที่ลียงแม่งยื่น แม่งยื่นไปให้ทางเฟนูด ก็เลยทำการ hijack ทีนี้กลับมาที่ลิซานโดมาร์ติเนสณตอนนี้แมนยูทราบตัวเลขที่อาร์เซนอลเนี่ยยื่น ไปให้กับทางอาแจกแล้วรู้ตัวเลขที่อาร์เซนอลยื่นไปแล้ว ก็เลยถือโอกาสนี้โอเคไปทำดีลของลิซานโดมาร์ติเนส ที่ค่าตัวก็ไม่ได้แพงมาก คู่แข่งคืออาร์เซนอลแล้วนี่รู้ข้อมูลทางฝั่งอาร์เซนอลแล้วว่ายื่นไปเท่าไหร่ แล้วก็เป็นเป้าหมายนะครับลำดับที่หนึ่ง ในตำแหน่งเซนเตอร์ ที่เอริกเทนฮากต้องการตัวอีกด้วยก่อนจากลากันไปนะครับผมรวม การรายงานข่าวนะฮะปั่นประสาทของน้าโรเมโร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขวัญใจวัยรุ่น เริ่มกันจากเป็นนักข่าวคนแรก ที่รายงานข่าวว่าเฟรงกี้เดยองมีโอกาสจะย้ายมาร่วมทีมแมนยูถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าตัวจะอยู่ที่ราวๆนะ หกสิบถึงหกสิบเก้า ล้านปอนด์ซึ่งตัวเลขณตอนนี้ใกล้เคียงมากๆบอกว่าเอริกเทนฮากโทรไปกล่อมเดยองเกือบทุกวันจึงเป็นที่มาของวลี น้ำหยดลงหินทุกวันหินยังกร่อนนะตอนนั้น ต่อมานะครับแกบอกว่าเดยองไปแจกรองเท้าแล้วก็เสื้อผมจำไม่ได้ว่ารองเท้ากี่คู่แล้วก็เสื้อกี่ตัวนะเออ จำไม่ได้นะครับแต่แกบอกว่าเดยองเนี่ยไปแจกรองเท้าแล้วก็เสื้อ ให้กับแฟนๆบาซ่าเหมือนเป็นการบอกลาล่วงหน้าเป็นการอำลาแฟนๆบาซ่าล่วงหน้าแล้วไม่ว่าเดยองจะตอบกี่ครั้งว่าเขามีความสุขที่บาซ่า โรเมโรนะครับแกก็ยังคงยืนยันกระต่ายขาเดียวนะว่า เฮ้ยยังไงเดยองก็มีโอกาสย้ายไปร่วมทีมแมนยูอยู่ดีนั่นแหละ ในช่วงที่ข่าวมันกำลังเข้มข้นมากๆก่อนหน้านี้เคยออกมาขิงว่าถ้าเกิดตัวเองไม่พูดว่าเดยองจะย้ายมาร่วมทีมแมนยู เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ดีลแม่งจบไปแล้ว ผมไม่ไปกระทบหมดเลย แล้วก็ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาบอกว่ามีข่าวใหญ่ดังระเบิดแต่ยังพูดไม่ได้ กักไว้ด้วยนะ เล่นเอาเด็กผีนี่โอ้โหตกใจกันหมดเลยสรุปนะครับมาเฉลยทีหลังว่าเป็นดีลราฟินยาที่บาร์ซ่าจะไปปาดหน้าเชลซี แล้วก็ล่าสุดบอกว่าบาร์เซโลนาเตรียมทำวิดีโออำลาเฟรงกี้เดยองเอาไว้แล้ว บาร์ซ่าเตรียมทำวิดีโออำลาให้เฟรงกี้เดยองเอาไว้แล้ว โอ้โห เป็นนักข่าวที่ สู้ชีวิตจริงๆนะครับทุ่มหมดหน้าตักนะฮะเรียกได้ว่าน่าจะเป็น เอ็ม วี พี อีกคนหนึ่งของตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้สำหรับนะโรเมโร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มา รัวๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง จริงๆก็มีข่าวจากน้าเพเทนเบิร์กของสกายแกบอกว่าข้อตกลงอยู่ในขั้นตอน Final Stage สามารถ present เฟรงกี้เดยองได้ทันทีนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้ สามารถเปิดตรงเปิดตัวหรือว่าประกาศ อะไรก็ว่ากันไปสุดสัปดาห์นี้อันนี้ก็รอตามข่าวต่อไปนะครับว่าจะ here we go เมื่อใด สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ